สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการกล่าวคำขอบคุณภาษาสวีเดนกันค่ะ มีอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น ง่ายที่สุด tack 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 อันนี้ง่ายที่สุด อันดับที่สองคือ tack så mycket tack så mycket tack så mycket ก็คือขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะ tack så mycket tack så mycket อันนี้ก็ง่ายที่สุด แล้วก็จะมีตามที่ได้ยินบางทีก็ tack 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 เพราะว่าสวีเดนเขาชอบ double เนาะ tack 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 แล้วก็อีกคำ tusen tack tusen tack tusen tack ก็ประมาณว่า tusen นี่แปลว่าพันไง tack ก็คือขอบคุณ ขอบคุณหลายๆก็คือเนาะประมาณนั้น แล้วก็จะมี tack ska du ha tack ska du ha tack ska du ha อันนี้มันก็เหมือนเหมือนกับคือความหมายก็เหมือนกันคือขอบคุณมากอะเนาะ tack tack ska du ha tack ska du ha tack ska du ha แล้วก็อีกคำคำนี้นายไม่ค่อยได้ยินแต่แฟนแฟนแฟนคนบอกมาเนาะ Tack det var vänligt tack det var vänligt tack det var vänligt ก็ประมาณว่าอืมขอบคุณนั่นแหละเนาะ Tack det var vänligt tack det var vänligt แล้วก็อีกคำ Tack så hemskt mycket tack så hemskt mycket tack så hemskt mycket อันนี้ก็คือหมายความว่าเหมือนกับขอบคุณก็ทั้งหมดทั้งมวลทั้งนี้ก็คือเกี่ยวกับน่าจะประมาณขอบคุณ ขอบคุณมาก ขอบคุณหลายๆเนาะตามที่คุณครูสวีเดนเนาะเพราะเราได้คุยกันคุณครูสวีเดนได้บอกว่า ก็ประมาณว่าที่ถ้ายิ่งต่อยาวนิดๆเนี่ยคือจะเป็นการอ่าเขาเรียกอะไร เป็นการอ่าสุภาพ ถ้า tack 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 เฉยๆคือประมาณว่าแบบว่าขอบคุณแบบว่าหวนหวนเนาะถ้าภาษาไทยนะ ขอบคุณ ขอบคุณหวนหวนอะไรแบบนี้นะ ถ้าโอเคถ้า tack så mycket คืออาจจะสุภาพมากขึ้นขอบคุณมาก tack så mycket เนาะเนาะแล้วก็ Tack ska du ha. Tack ska du ha ก็จะมันอยู่ในเลเวลคือคือขอบคุณนั่นแหละ แต่มันอยู่ว่าสุภาพหรือว่าถ้าเราถ้าเรามีคำเยอะๆต่อท้ายเนี่ย มันจะเป็นการเขาเรียกอะไรสุภาพมากยิ่งขึ้นเนาะ Tack ska du ha. Tack det var vänligt. Tack det var vänligt. Tack så hemskt mycket. เพื่อนๆสามารถนำไปใช้นำไปปรับปรุงใช้ได้นะคะ และก็สุดท้ายนี้ก็พูดเหมือนเดิม อย่าเลียนแบบสำเนียงของไนท์เพราะว่าสำเนียงของไนท์แปลงๆนะคะ ก็คือเพื่อนๆสามารถนำคำเหล่านี้ไปใช้ไปเป็นแนวทางแล้วก็ปรับใช้กับตัวเองไนท์หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ Hej då.